สวัสดีครับ นี่คือคลิปบอกความรู้สึกหลังใช้เจ้า VGN Dragonfly F วัน Pro Max แหมชื่อมันยาวจริงๆ สาม เดือนเต็มของผมนะครับ ก็ผมขอบอกสเปคคร่าวๆของเจ้า VGN F วัน Pro Max ก่อนนะครับ ผมขอย่อนะ เพราะว่าชื่อมันยาวเหลือเกิน ก็สเปคคร่าวๆนะก็จะเป็นเซนเซอร์ PixArt พี เอ ดับเบิลยู สามสามเก้าห้า นะครับ Main Switch คือ เค แอล จี เอ็ม แปดจุดศูนย์ รองรับการกดได้ถึง แปดสิบ ล้านครั้ง Resolution ปรับได้แต่ ห้าสิบ ถึง สองหมื่นหกพัน ดี พี ไอ นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า กรัม Polling Rate ปรับได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง สี่พัน เฮิรตซ์ ต้องใช้ dongle นะจ๊ะ ถ้าจะปรับ สี่พัน ก็ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ งานประกอบแข็งแรงบีบแทบไม่มีเสียงเลย แต่ว่าถ้าบีบจากด้านข้าง ตรงปุ่ม backward forward ถ้าบีบแรงมากจนเกินไปก็จะสามารถลั่นได้นะ ผิวสัมผัสมีความลื่นนะ แต่ว่าถ้ามีเหงื่อออกมาเนี่ยจะจับถนัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ไอเรื่องแบบนี้สามารถแก้ได้โดยการติด grip tape ที่เขาแถมมาให้นะ ทางด้านของรูปทรงหรือว่า shape นะผมจะมีขนาดกระชับไม่ใหญ่ไม่เล็ก ถ้าเทียบกับตัวเจ้า Superlight เนี่ยจะมีขนาดที่เล็กพอสมควรนะ ใครจับ Superlight แล้วรู้สึกว่าแบบเมาส์มันใหญ่ไปอ่ะอยากเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าดีดีมากนะครับผมถ้าเปลี่ยนมาใช้เมาส์ที่เหมาะกับตัวเองนะ จะทำให้เล่นเกมได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะผม ก็รูปทรงนะผมก็จะเป็นแบบ balance นะ เหมาะการจับแทบทุกรูปแบบนะผมไม่ว่าจะ claw หรือว่า palm นะ ในด้าน performance การใช้งานเสถียรนะผมไม่เหวอแบตอึดใช้ได้นะ เขาเคลมมาว่าใช้งานได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ชั่วโมงนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้นับหรอก คงไม่มีใครซื้อมาแล้วก็มาใช้แล้วก็นับจริงไหม แต่ที่แน่ๆ ผมบอกไว้เลยนะว่าไม่ต้องชาร์จบ่อยแน่นอนครับ ก็ผมก็ลองไปใช้งานกับเกม เอฟ พี เอส อย่าง Valo Apex Overwatch แล้วก็ ซี เอส ทู นะ ผมใช้งานไอเนี้ยเป็นเวลา สาม เดือนนะ ก็ใช้งานได้แม่นยำผมแม่นยำดีไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ แล้วก็ผมไม่ได้ใช้งาน Dongle โฟร์ เค นะผม ผมใช้แค่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ปกตินะ ก็เจ้าตัว Dongle โฟร์ เค นะผมเขาแนะนำมาว่านะ ต้องใช้จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ขึ้นไปนะผม ถ้าเห็นผลชัดจริงๆเนี่ย ก็คือจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ขึ้นนะ แต่ว่าในด้านของพวกเฮิรตซ์เนี่ย ก็ไม่ได้ส่งผลต่อฝีมือมากน้อยอะไรขนาดนั้นนะ ก็ถ้าใครมีเงินซื้อก็ซื้อไปเถอะครับ แต่ว่าถ้าใครมองว่าไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะ ก็สำหรับทั้งหมดนี้นะผม ใครที่สนใจหรือว่าอยากได้เมาส์ที่จริงจังแล้วงบไม่เยอะเนี่ย ก็มาตัวนี้ได้นะผมเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลย เป็นไงบ้างครับ นี่คือคลิปรีวิวความรู้สึกของผมการใช้งาน สาม เดือนเต็มของเจ้า VGN F วัน Pro Max นะครับ ถ้าผมขาดตกบกพร่องตรงไหนไปก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ แล้วก็ใครที่ซื้อมาแล้วใช้งานเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะ ผมก็อยากรู้ว่าทุกคนใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะผมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ขอบคุณครับ